ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับ ตี้เฮาได้มีโอกาสมาฮ่วมนมัสการพระเจ้านะครับ และเป๋นช่วงเวลาตี้ดีตี้เฮาตังหลายได้อยู่ในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรม แล้วก็วันนี้เฮาได้หันถึงพระพรของพระเจ้าตี้มาถึงเฮาตังหลาย โดยผ่านทางอาจารย์รุ่ง ตี้ได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตการรับใช้ แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างตี้ทางเฮาตังหลายได้ต่อยอดในหลายอย่าง บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของการใช้สื่อทางโซเชียลนั้นประกาศงานของพระเจ้า คือที่จริงหมู่เฮาทำอยู่แล้ว แต่ว่าเปิ้นฮ้องว่ายังบ่ชัดเจนว่าเฮาตกลงเฮาทำหยังแต๊ เฮาอะหยังเฮาก็เอามาลงหมดนี่นะครับเนาะ แต่ว่าถ้ามีช่องนึ่งตี้เป๋นก๋านประกาศ เป๋นอู้เรื่องคำพยานชีวิต ก๋านประกาศตี้เนี่ย ก็จะเป๋นสิ่งตี้ดีมากนะครับ นี่เฮาคงจะพัฒนาในส่วนนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานท่านอาจารย์ตวยนะครับ ตี้ได้มีโอกาสมาฮ่วมฮับใจ๊กับเฮาตี้นี่นะครับ แล้วก็ปี้น้องสมาชิกเฮาก็ วันนี้ก็ทุกคนก็บ่หิวข้าวแต๊เนาะ เพราะว่าวันนี้ฟังอาจารย์เทศนานี่บ่มีใผใค่หลับนะครับ ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่ามีพลังในก๋านเทศนา แล้วก็เฮาสามารถจับต้องได้เพราะเป๋นประสบการณ์จริง เป๋นประสบการณ์จริงนะครับ เป๋นประสบการณ์จริงตี้ได้แบ่งปันในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าอวยพรในรายการตี้ทางได้รับ ตี้ได้ทำ ได้รับใช้อยู่นะครับ เฮาก็ได้ยินว่ามีต่างประเทศตวยตี้มีส่วนในก๋านตี้จะเป๋นคำพยานก็ดีในเรื่องของการซัพพอร์ตต่างๆ นะครับ อันนี้ก็เป๋นช่องทางตี้พระเจ้าได้มอบหมายได้ประทานหื้อนะครับ ในชีวิตของท่านอาจารย์ตวยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับตี้คณะนักร้องทุกคณะในวันนี้นะครับ เพลงก็ไพเราะมากนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ตึงคณะมานา แล้วก็ตึงบุรุษ ตึง S2P S2P นี่มันเป๋นจื้อย่อวงนะครับ เป๋นอีกวงนึ่ง แต่เป๋นอันเดียวกั๋นเนาะนะครับเนาะ S ก็คือสืบพระพรเนาะ 2 ก็คือสืบพระพร ก็คือมี S สองตั๋วใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เป๋นจื้อย่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มีส่วนในฝ่ายของการเตรียมพิธีมหาสนิทในวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่มีส่วนในการรับใช้ร่วมกันนะครับ